สวัสดีครับ ผมนักดูหนังเถื่อนนะครับ วันนี้จะมารีแอคชั่นหนังเรื่อง Kingdom of the Planet of the Apes นะครับ หรือว่าพิภพวานรของเรานี่เอง อันนี้เป็นภาคสี่แล้วนะครับ ที่กำลังปล่อยออกมา เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างหนังเรื่องพิภพวานรพร้อมกันเลยครับ ว่ามันจะบันเทิงแค่ไหน
When I sleep, I see strange things.
Memories?
อลังการนะบอกเลยพิภพวานรนะผมชอบ
Not memories. New things.
โคตรเท่
I see everything.
อันนี้น่าอันนี้น่าจะเป็นลูกของซีซ่าแล้วล่ะ
Is not everything.
โคตรเฟี้ยว โอ้โห อืม เหมือนว่ามนุษย์นี่จะเป็นฝ่ายถูกล่าแล้วตอนนี้ โคตรเท่เลยว่ะ วานรครองโลก เย็ด โคตรเท่ สุดว่ะ อาณาจักรแห่งพิภพวานร Kingdom of the Planet of the Apes เร็วๆนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ไอ้เหี้ยโคตรสุด บอกเลยว่า หนังเรื่อง Planet of the Apes เนี่ยมีมาเนี่ยเป็นภาคที่สี่ละ เป็นหนังไตรภาคที่สมบูรณ์ที่สุด ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องในด้านของแบบ ทั้งรายได้ทั้งคำวิจารณ์ดี รายได้ก็ดีดีทุกภาค ดีทุกภาค เป็นไตรภาคที่สมบูรณ์จริงๆ หลังจาก ที่ทิ้งช่วงห่างไปนานกว่าจะทำภาคนี้ขึ้นมาก็ประมาณเจ็ดปี ที่สุดเราก็กำลังจะได้ดูหนังภาคใหม่ในชื่อว่า Kingdom of the Planet of the Apes มึงจะออฟเยอะไปไหน โคตรน่าดู ภาคเนี้ยเรื่องจะเกิดต่อจากหลายปีจากภาคที่สาม ภาคเนี้ยมนุษย์อะจากที่ดูตัวอย่างหนังแล้วมนุษย์เนี่ย น่าจะเข้าสู่สภาวะ ไร้อารยธรรมและเป็นคนป่าและ กลายเป็นคนป่าไร้อารยธรรมไปแล้ว ตอนนี้ก็คือวานรครองโลกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ไม่รู้ว่า วานอนพูดภาษามนุษย์ได้ทั่วโลกหรือยัง แต่ก็ไม่จำเป็นแล้วล่ะ เพราะว่าวานอนมันครองโลกและวานอนแม่งเยอะกว่ามนุษย์ แต่อาจจะมีกลุ่มมนุษย์หลงเหลือไว้คอยต่อต้านหรือยังไงอันนี้ไม่รู้ รอไปติดตามดู แต่บอกเลยว่าเป็นหนังไตรภาคที่สุดยอด โคตรสนุก มีก่อนที่จะมีไตรภาคสามภาคเนี้ย มันจะมี Planet of the Apes เหมือนกันพิภพวานอนภาคแรกแรกเลยที่มันไปบนดาวแล้วลงมา อันนั้นก็สนุกเหมือนกัน อันนั้นก็เป็นกองทัพวานอนตีกันเหมือนกัน โคตรโหด รอติดตามชมครับ มีข่าวสารดีๆเดี๋ยวจะมาแจ้งใหม่นะครับ ฝากติดตามนักดูหนังเถื่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับ